ฉันรักเธอมากตอนมัธยมเลยเกลียดไม่ลงตอนที่เธอไปฉันยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าจะคิดถึงบ้างไหมไม่เข้าใจตัวเองทำไมวันนั้นไม่ร่ำลารู้ตัวก็มาสายปล่อยให้เธอหายไปลับตาเธอยังอยู่ในนั้นอยู่ในใจของฉันไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองเพราะสำหรับฉันเธอคือที่รักแค่อยากบอกให้รู้ว่าเขารักเธอจริงแต่เธอเลือกจะไปกับเขาอันนี้แม่งเศร้าจริงๆถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินแล้วแต่ฉันนั้นยังคงรักเธอก็บอกไม่รักแต่คิดถึงเธอแทบตายเพราะให้เธอทั้งที่ฉันแทบไม่ไหวเธอจะรู้ไหมว่ารักฉันยังอยู่รักฉันยังอยู่แต่ว่าคนให้รักเขาไม่อยู่ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักไม่ใช่ว่าคบกับเธอเพราะเหงาแต่ว่าฉันแค่รู้ว่าดีให้ตายก็ไม่เท่าเขาถ้าไม่เห็นใจก็ไม่ต้องมาย้ำฉันเลยเลือกที่จะถอยมากกว่าปล่อยให้ใจมันช้ำรักเหลือเกินหลงเหลือเกินแต่ไปด้วยกันไม่ได้เศร้าเหลือเกินโดดเดี่ยวเหลือเกินเหงาเหลือเกินแต่ในหัวใจของฉันก็ยังเป็นเธออยู่เหมือนเดิมเธอฟังฉัน เธอฟังนะคือแบบว่าเอาจริงๆเราไม่ควรเจอกันตั้งแต่แรกไม่รู้ว่าฟ้าข้างบนเขาส่งมาช่วยหรือส่งมาแกล้งถ้าเราเดินผ่านกันไปเฉยๆเรื่องทั้งหมดคงจบไปแล้วมันคงไม่จบแบบนี้เราคงจะจบแบบสีและเมื่อกี้นี้ผมไม่ถึงเธอผมเลยคิดถึงเธอเหมือนเดิมอีกแล้วคิดถึงเธอแบบนี้อยู่ทุกวันไม่ว่านานแค่ไหนก็ไม่ลืม ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินแล้วแต่ฉันนั้นยังคงรักเธอปากบอกไม่รักแต่คิดถึงเธอแทบตายโอ้ยเพราะในที่ทั้งที่ฉันแทบไม่ไหวเธอจะรู้ไหมว่ารักฉันยังอยู่รักฉันยังอยู่แต่ว่าคนในรักเขาไม่อยู่ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักไม่ใช่ว่าคบกับเธอเพราะเหงาแต่ว่าฉันแค่รู้ว่าดีให้ตายก็ไม่เท่าเขาถ้าไม่เห็นใจก็ไม่ต้องมาย้ำฉันเลยเลือกที่จะถอยมากกว่าปล่อยให้ใจมันช้ำรักเหลือเกินหลงเหลือเกินแต่ไปด้วยกันไม่ได้เศร้าเหลือเกินโดดเดี่ยวเหลือเกินเหงาเหลือเกินแต่ในหัวใจของฉันก็ยังเป็นเธออยู่เหมือนเดิม